Hollywood Game Night Thailand
เอาละครับกลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับทุกวันอาทิตย์หาใครอ่ะหาใคร
เอ้ย เดี๋ยวก่อน
มาตูม
ประตูไปไหน หาใครพี่เป๊ก
หามาตูมอ่ะ
แล้วหายไปไหน
ไม่ตอนแบบเบรกอ่ะไม่น่าพูดเลยอ่ะบอกมาตูมไปที่ชอบที่ชอบนะไปที่ชอบที่ชอบนะ
อ้าว ก็เลยไปเลย
เขาบอกให้รอแล้วเราไม่รอไงเพราะฉะนั้นเราก็เล่นกันไปก่อนเลยนะทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 HD ของเราเราเล่นเกมกันไปคุณผู้ชมทางบ้านก็หัวเราะกันไปเรื่อยๆนะฮะ
นี่เราแนวใหม่แนวแบบใครจะเดินออกเดินเข้าในรายการก็ได้
อันนี้มัน
สบาย
feel บ้าน
สบายสบายไงไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อะไรอะถืออะไรอะ
อะไรนะอะไร
ฮะ
เอาอะไรมา
ไม่วาเลนไทน์ไงความรักสีชมพู
โอ้ยบวย rusameekae บอกได้เลยว่าใครท้องผูกกินแล้วดีมากบอกได้เลยว่าใครท้องผูกกินแล้วดีมาก
ช่วยย่อยเหรอ
อันนี้ช่วยไม่เวลาง่วงไงเมื่อกี้พอดีเห็นเพื่อนง่วง
ไหนดูดิ อันนี้สามารถหาซื้อได้แล้วที่
ร้านสะดวกซื้อล่าสุดโอ้โหยอดปีที่แล้วดีมาก คนไปฟอกไตคนไปฟอกไตนะหนูแบบขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ต้องทานวันละนิดอย่าทานเยอะค่ะทานแบบพอแบบพอดีพอดีค่ะ
อ่ะเกมนี้นะครับเราจะมีตัวอักษรวางอยู่บนโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการเล่นก็คือผมจะมีหมวดหมู่มาให้คุณมันขึ้นต้นด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณจะต้องพยายามหาคำตอบจากหมวดหมู่ตรงนี้ ทีมของคุณเกรซเนี่ยจะได้เล่นก่อนเพราะว่าคะแนนนำนะฮะเล่นกันพร้อมกัน2ทีมเลยทีมนี้หยิบขึ้นมาแล้วให้คำตอบมาแล้ววางลงกับพื้นฝั่งนี้สลับกันไปเรื่อยๆจนกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะคิดไม่ออกนึกไม่ออกและหมดเวลาไปก่อนเลยทีเดียวนะครับเพราะนี่คือเกมที่ชื่อว่าอักษร นำคำตอบ อันนี้วิธีการเล่นนะครับหมวดหมู่ของเรานะครับก็คือหมวดภาพยนตร์ทั่วโลก ชื่อ5พยางค์ขึ้นไป ทั่วโลกก็คือ
ไม่ยากหรอกทั่วโลกก็ฝั่งนู้นหยิบต่อสันฐานก่อนเลยง่ายๆ
อะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน รู้หรือยังเขาเล่นอะไรกัน
อะไรเนี่ยเหรอไม่ได้รู้ทำไมอ่ะ
มาหมวดภาพยนตร์นะ
ได้สิ
มึงต้องหยิบกอไก่มาแล้วก็บอกชื่อภาพยนตร์แต่มันต้องเกิน5พยางค์
มาฟังบีฟก่อนอีกมาฟังบีฟก่อนอีก
อ๋อ
เขาหวังดีกลัวไม่ฟังไงกลัวไม่ทัน
เพื่อนห่วงใย
ห่วงใย
เพื่อนห่วงใย
ฝั่งนี้เล่นก่อนครับหมวดภาพยนตร์ครับ
ครับ
พร้อมเริ่มครับฝั่งนี้เริ่มก่อนแขไป
คนแรกเหรอ
ฝั่งนี้เล่นกันเลยทั้งทีมเลย
ใครก็ได้
มาหยิบมาแล้ว
โอ้ยนี่มา
ดอเด็ก The Lord of the Ring
The Lord of the Ring ถูกต้องวางกับพื้นครับฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้
เราเหรอ
ฝั่งเราแล้ว
พอพานพี่มากพระขะโหนง
ได้
เกิน5ได้ปะ
มอม้า มังกรเจ้าพญา มรกตมณีฉายถ้าจำได้
ใช่
เห็นปะ
เล่นมังกรเจ้าพญาเล่น
เร็ว
เอ้าฝั่งนี้
หอหีบครับหนูหินเดอะมูฟวี่
ถูกต้องวางกับพื้นครับ
รอเรือรถไฟฟ้ามาหานะเธออ้าวเกินได้ไหม
ได้5ขึ้นไปถูกต้อง
ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เกิน
ได้
ได้เหรอ
เกิน5ได้ขึ้นไป
ATM เออรักเออเลอ
เออถูกต้อง
ออ่างได้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
นี่ไงแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์
ได้ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้
สอเสือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
เฮ้ยเก่ง
อุ้ยเขาเร็วว่ะฝั่งนี้คิดไม่ทันอ่ะต่อ หมดเวลาฝั่งนี้หยิบครับฝั่งนี้หยิบคนละหนึ่งหยิบคนละหนึ่งหยิบเลยฮะหยิบคนละหนึ่ง เลยฮะ
โอ้นี่ถมเลยเหรอ
ครับเอาไปเลยฮะ หยิบคนละหนึ่งครับเอาเลยฮะรอจุฬาฮะเอาไปฮะรอจุฬา
ได้อะไรได้
รอประตัก
จุฬามีด้วยเหรอ
ไม่ได้หยิบอะไรเลย
เอาหยิบเร็วเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้เหรอ
ได้หยิบ
แหวนอะไรบ้าง
อะไรอะเร็วเร็วโอเค จบ ถ้าเกิดเขาสามารถตอบชื่อหนังเกิน5พยางค์ได้นะครับจากสิ่งที่เขาหยิบมาเขาจะได้ไปอีกคนละ1คะแนนเพราะฉะนั้นเราเริ่มที่หัวหน้าทีมก่อนเลยครับคุณเกรซครับคุณหยิบบอใบไม้มาคุณตอบว่า
บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมครับ
บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมได้ เอามาตูมวอแหวนครับ
ยังคิดไม่ออกอ่ะ Wonder Woman and Lady Boy
Wonder Woman and Lady Boy ไม่มี เอาแป๊กอะไรปอปลา
ปลาเล็กหัวใจโตโตนีโม่
เออได้
ปลาเล็กหัวใจโตโตนีโม่
ได้ดิ
ได้
คุณเกรซเก่งนะ
ไทยบ้านเดอะซีรีส์
ได้
ไทยบ้านเดอะซีรีส์
ทำไมไม่กระซิบ
ไทยบ้านเดอะซีรีส์ได้ไหม
ได้
ได้ โอเคเอาเก็บขึ้นไปเราเล่นกันอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งหมวดเปลี่ยนใหม่ครับหมวดดาราศิลปินไทยชื่อเล่นพยางค์เดียว ตะกี้5ใช่ไหมอันนี้เอาชื่อเล่นพยางค์เดียวฝั่งนี้ต้องรอก่อนฝั่งนี้ตะกี้ชนะได้เล่นก่อน พร้อม เริ่มครับ
เฟิร์นลูกลง
น้อย น้อยวงภู
ได้
ฮันหวยดิยอน
เฮ้ยฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
อ๋อโทษ
นี่ไงท็อป
ท็อปจรน
เป๊กวงซิล
เป๊กวงซิล
porshe_saran
porshe_saran เรื่อง
โบเมลดา
โบเมลดาช้าลงช้าลง
ชามาชา
ใช่ได้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
แขรัศมีแข
ได้
หมากปริน
หมากปรินได้ครับ
แอนแอนโทเนีย
มิ้นท์ชลิดา
ฝนธนสุนทร
รอนบรรจงสร้าง
<laughs> ดูยุค
เต๋าสมชาย
กุ้งสุธิราช
พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
คิมเบอร์รี่
ใครนะ
คิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่ได้ครับ
ดีดีดอกสะเดิดดอกสะเดา something นั่นแหละ
ดี ได้
ยุ้ยจิรนันท์
ยุ้ยจิรนันท์ได้ครับอันนี้อะไร
ชอนจินดาโชติ
ได้
แซมยุรนันท์
จอยศิริลักษณ์ของโชค
ถาสถาพร
ได้
ฉิมมรุยฉัตร
ฉิมไม่ใช่ฉิม
ภูมิณัฐเทพหัสดิน
ได้
สุบุญ
เดี๋ยวฝั่งนี้
ก่อน
จะไปก่อนนะ
พี่ชอตอ่ะ
พี่ชอตได้
สาวันวิสา
เออเลิศ
ได้
ลิงเสนาลิง
โอ้ยเขาได้ฝั่งนี้
เฮ้ยอันนี้ง่ายกว่าอันนี้ง่ายกว่าชื่อหนัง
สุนารี
เออได้
ได้
เมสุ
อ่ะฝั่งนี้แล้วเร็ว ชื่อเล่นตัวเดียว
พี่ธง
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
ธงไม่ได้พี่ธงอ่ะพี่ธงสวัสดีครับ
ธงชัยประสงค์สันติ
โอเค ใกล้หมดแล้วเว้ย
ถาปณีเอียดศรีชัยเขาถอถุง อ๋อพี่แยมบอก
พี่หงาคาราบาวเขาชื่อหงาปะ
ใช่เปล่า
ไอ หญิงยายาหญิง
หอหีบ
สุบุญเลี้ยง
เออได้สุบุญเลี้ยงได้
ชื่อพี่จุ้ย
ฝั่งนี้อยู่ หมดเวลาฝั่งนี้หยิบเลยหยิบเลยหยิบคนละหนึ่งหยิบคนละหนึ่งหยิบคนละหนึ่ง
โอ้หยิบอะไรเนี่ย
ฝั่งนี้เขาชนะตะกี้นี่เวลาหมดไปซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นฝั่งที่ชนะคุณจะตีตื้นขึ้นมาทันทีได้อีก4คะแนนถ้าทุกคนสามารถบอกชื่อเล่นหนึ่งพยางค์ของดาราศิลปิน ไทย
เงาะครูเงาะ
เฮ้ย
เงาะ ได้เฮ้ยเงาะได้เงาะได้เอาแล้วคนต่อไปที่มั่นใจ
ชอนจินดาโชติ
ไปแล้ว
นี่นอนเนน
อ่ะ
ถอถุงไป
ถอถุงทอก ทอก ดาราคนไหนที่ชื่อทอก
ถิงถุยถม
ถิน
ถังถินถุย
ผมไม่รู้เลยครับ
เอาสักชื่อหนึ่งน้องว่าไป
สุภโชคใช่ไหม
เออสุภโชคไงจำไม่ได้สุภโชคอ่ะ สุไงไอ้สุไง หมดเวลา จบเกมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ อักษร นำคำตอบนะครับ ทีมเขาตามมาติดๆเลยนะครับ ตอนนี้ทีมคุณเกรซนะครับ อยู่ที่ 27 คะแนน ทีมคุณก๊อต 22 คะแนน เพราะฉะนั้นห่างกันแค่ 5 คะแนน ช่วงหน้ากลับมาตอบมาเป็นตับ
สำหรับเกมที่2นะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ วัดปฏิภาณไหวพริบนิดนึงครับแล้วในทีมก็ทุกคนก็รู้เหมือนทุกคนเก่งกันหมดเลย มีแต่ผมคนเดียวอะไรเงี้ยครับที่แบบ ไม่ค่อยรู้ผมก็เลยนั่งดูอย่างเดียวคอยเป็นผู้ชมครับ